ตัวเลขที่มันแสดงมันไม่ใช่ damage รวมเหรอ
ไม่รู้ว่ากูจำไม่ได้อะ มันเพิ่มจากเท่าไหร่
คือ damage รวมเพราะ ratio
จากเท่าไหร่ไปเท่าไหร่อะ
7กลายเป็น8
มันคือต่อเมตร ไอ้แค่ถ้ามึงทำดาเมื่อมึงทำ damage
ไม่ มันบวก ratio ไปแล้ว ratio มัน110%
อ๋อ
กูละเกียดไก่มันจริงๆเลยยัดแม่
หนวดส้มปุ่มเนาะอีอืออะไรไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยไก่มึงสปอนไก่ได้กี่ตัว
สูงสุด3
เรียกทหารเป็นไก่เหรอ
ใช่
ก็ต้องเรียกเจ้าของว่าไก่ดิไม่ใช่ทหาร
มันคือทรายมึงไม่ชอบทรายเหรอโดด
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่
ข้าไม่ชอบทราย มันหยาบแล้วมันกำลังจะฆ่ากูไอ้เหี้ยเจ็บชิบหาย
น่าได้แฟดน่ะ
ยังอีก ยังวนอยู่อีก
โอ้โหโหเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เมียติกูคงตายไปแล้วอะ
วน หลอมๆเลยนะเมื่อกี้ไอ้แค่นี้คือแบบลงทุนเนาะแม่งวนแบบว่า
สามรอบ
ไอ้เหี้ยไก่มันน่ารำคาญนะวะ เฮ้ยสวย
ว่าแต่ โซโล่อะ
แต่กูรำคาญไก่มากเลยอะ แม่งทิมเอาทิมเอาแทงกับไอ้เหี้ย หน้ากูเหมือนมากว่าไงสัตว์
ใกล้ๆกัน
อะไรครับเนี่ย
ถึงไม่ใกล้ก็น่าอยู่ดี
คุณจับจ้องผมเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
หรือไม่ชอบ แต่
คนที่ชอบมาอยู่เขาใหญ่ตอนเนี้ย
เลนล่างผมว่าจะมี damage ไหม
อะไรนะคุณพูดกับใครอยู่
พูดกับแอดและจันน่า
คุณก็รู้ว่าเราเป็นแอร์และจันน่า รอกูตอดมันก่อนอ่ะ กูจะตอดได้เฮีย
เยสแม่ ออกมานานนะขอบคุณ
ตอดตอด
ตอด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  ลาก่อน
บ๊ายบาย
ทำไมเขาไม่ทุบกูอะ มุ่งอ่ะคือพี่มุ่งอ่ะ
ไม่เอาเสียแฟนเลยแต่แบบ
Looks like
ซอยซอยเออ
In red.
Double kill damage แอดนั่นน่ะน่ารักเหลือเกิน
คือเราว่าเมื่อกี้ดาเลียมันก็จะให้เราแต่เห็นดูท่าแล้วแบบ ทีนี้มันตีไม่ได้แน่เลยว่ะ
โอ้ยเฮ้ยเจม
ทำมัดอะไรไปสู้ดาเลียส
สวยรถ
ใครด้วยไอ้เฮีย
ซอยซอยเดี๋ยวเวลา นี่โดนลาดด้วย
โอ้ย เบาเบา
ไว้กูก็จะ
นี่นี่
ติดใครอีกแล้วกูไอ้เฮีย
แตกหมด
ตายโหง
กว่าได้คิวไหมล่ะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงเห็นสมิลาเป็นปะ
หูฟังกูถ้าจะระเบิด
ไอ้เหี้ยตัวคอมกูค้าง เวรแล้วไม่มีอะไรขัด
ก็มากันสุดเกิน
จริง
ไปดีไหมเนี่ยไปแล้วกัน
เลือดเด้งเป็นล้านเลยเหรอเพ่ เฮ้ย
สัปดาห์ข้าเวทหน่อย ไม่ได้ด้วย
คือแบบ
โคตรเกอร์เลยกู
ฝั่งนู้นมีช็อกอะเห็นดาเลียปั่นไปสี่อะเลือดเด้งมาขนาดนั้นอะ
เราว่าต้องออกเกลฟอร์สมาหนีละมุด
คือแบบ มันจะขัดได้นะเออแต่แบบ จังหวะเมื่อกี้มันพลาดไงเออมันพลาด
เออแล้วเสียแฟดให้ละมุดรอบเลย
เฮ้ยพี่บ้าวใจเย็นหน่อยดิพี่บ้าว
Always on the run.
เห็นหน้าผมก็ใส่อย่างเดียวนะ
เมื่อไอเรียได้ไอเทมมิสติกของเขา
เมื่อคุณเล่น support แล้วไม่ต้องติดหนี้นะ รองเท้าก็จะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
สวยรถ
แม่งเต็มหัว
จะบอกนะว่าสวยดู
สวยเลยสวยเลย
สวยมาก ขอบคุณครับ
คือแบบ damage นี่แบบพอดีเด๊ะๆอะ
น่าจะไม่ได้ไปแล้วว่ะ มาตรงนี้แทน
มันก็แค่เนี้ยมันไม่ยากหรอก
แค่นี้เอง
มันยากเพราะอย่างนี้นี่แหละ
ไม่ยากไม่ยากคำพูดเจมไม่ยาก ยากไหมเจมไม่ยากเนาะ
สวย
ยากอยู่
มัน ประโยคปุ๊บโดดยัด สมิล่าเนี่ย คืออ่านด้วยนะว่ามันแก้รอยไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวจะหน้าแตกเอานะเจมละมุด
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย เนี่ยแล้วคือเราก็เห็นวาเล่ออกไปสองชุด ไม่ใช่วาเล่วอลลี่
และมัดจะวิ่งไม่ทันมึงต่อไปเจม
แล้วมัดอยู่กับกู
แต่เหมือนจะไม่ใช่มึง คือ เสียไปไหนอะเมื่อกี้
โอ้ยเรียแม่งโดนหนักเลยใช่ไหม อ๋อเงินไปอยู่ดาเลสหมดไอ้เหี้ย
เป้งเป้ง นี่
ตกไปเลยอ่ะ
ละมุดมาเจม
โหบางเลยขนาดนั้นอ่ะ
ชิปหายละ
เปลี่ยนเป้าหมายไวจังเลยนะ
แล้วทำไมกูโดนเนี่ย
ยังรอดเนาะยังรอด
ไอดีผม
โอ้โห
ไอโดดกูเห็นนะ
กูไม่มีไพ่นะตี้
มีคนมา
ตัวเดือดด้วยตัวนี้
ขาหัวไอ้น็อตไปกันขาหัว
กูว่าเขาไม่น่าจะได้แค่ค่าหัวดีถ้ากูไปอ่ะน่าจะได้อีกศพ เอาไปนว่าลองพูดดีว่ากูทำได้
มึงทำได้นะตี้
You can do this
อืมเจ็บปะล่ะ
เคาน์เตอร์สไตร์หนึ่งที
ไม่ดีโดนไม่ดีไม่ดี
สุดท้ายป้อมก็แตกอยู่ดี
ไม่นะ ป้อมของฉัน
ฮันนูแล้วเนี่ย
ไม่แตก
อะ
ไอ้เหี้ยจะดึงเข้ามาด้วยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย เอาสไลด์มาล้างตากูที
นายเขาอยากให้มันอยู่ในระยะป้อมไง
ไม่ได้ขยับ
ใครแปดอะเมื่อกี้ แต่มาปะ
ใช่
คือสมิล่าออกควิกซิลมาล้าง slow เราเหมือน slow เรามีอยู่ skill เดียวอ่ะ
ตอนใหม่ปะ
พอล้างกันตีมึงหรือเปล่าเจมส์
สมิล่าเลยไม่ใช่เหรอ
กดล้าง slow เลยอะไรนะ
มึงก็ไม่เคยอ่านสมิล่าเลยบ้านติมึงอะ
ใช่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเมื่อกี้กูหลุดปะ
อืมไม่
เมื่อกี้มันค้าง
คือ ถ้าเราตีปกติเป็น slow อะล้างไปก็ตีใหม่ได้
ไม่กูว่ามันเอามาล้างกันตีมึงนั่นแหละเจมส์ ไม่
แต่ไม่เคย ulti ยัดมัน
เฮ้ยนอตตี้เอา
ได้
ไอ้เหี้ยผิดไพ่
<laughs>
แมวแมวโดนแมวแมวแมว
แต่
ทวิตเฟสมือใหม่นะครับโทษที
ครับ อภัยกันได้อภัยกันได้
เนี่ยมึงดูดิกูกดไพ่ฟ้ามันได้ไพ่แดงเลย ไอ้เหี้ยไพ่แดงเงี้ย
โฮยซามิล่า
หยุด
โอ้ยอืม
เกมได้
เออ
เออยาคิวอ่ะกดได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีเกลฟอส
กูไม่มีมานาแล้ว ยืนตีสดนั่นแหละ
วิ่งเข้าไปไอ้เจมส์สะท้อน
ก็รู้อยู่
เฮียเฉียดตาย
ทวิตเฟสไลคิกดับเบิลคิวอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> มึงดูมานาดิหมด
บอกว่าออกเกลฟอร์มาหลบ ละมุด
โดนอยู่ดีไอ้เหี้ย
กดเข้าอย่างเดียวเลย
แอะนี่คือคำถามทำไมดาเดียไม่ได้วะฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
หลบ
ทำไมเสียง
ทำไมพวกเราสามคนถึงได้แล้วทำไมดาเลียสไม่ได้ไอ้เหี้ย
อันนี้หายแล้ว
damage แม่งก็เยอะ
ใช่ไหมคือ กูไม่รู้สึกไปเองใช่ไหม